สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอกราบท่านผู้ชมแบบงามๆสักวันนะครับ <laughs> ก็สวัสดีนะครับ เนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ เดือนธันวาคมนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าคือวันอะไรนะครับ คือวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาตอนนี้ก็จะเป็นเวลาช่วงเช้านะครับ ผมอยู่ที่วัด พระบาทน้ำพุเหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะครับ ในช่องเอกสายหมุนเนี่ย ก็ จะวนเวียนมาที่นี่บ่อยนะครับ มาทำคอนเทนต์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ ของลูกค้าที่รีวิวในคลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นตัว X3 GAUI นะครับ ซึ่งเปลี่ยนกล่อง นะครับ แล้วก็พวกหูลงหูลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ผมลืมหยิบ canopy มาไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวบิน โดยที่ไม่ใส่ canopy แล้วกันนะครับ ยังไงเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกับ servo นะครับเทอร์โบโปรตัวละ 80 บาทนะครับ เป็น ผู้สนับสนุนรายการของผมนะครับ ใครที่สนใจก็สั่งได้นะครับ เทอร์โบโปรตัวละ 80 บาทเฟืองเหล็กนะครับ แล้วก็มีความละเอียด ค่อนข้างที่จะ พอได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะบินนะครับกับ servo ตัวนั้นโดยใส่เป็น ที่ผมจะมีโปรเจกต์ก็คือก็จะใส่กับ servo ใส่กับเฮลิคอปเตอร์ Talot นะครับ Talot Sport นะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมเดี๋ยววันนี้มา บอกรายละเอียดกับลำนี้ก่อนนะครับลำนี้นะครับใช้วิทยุเป็น FlySky i6X นะครับ ซึ่งแต่เดิมทีเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ย เอาไปติด GPS นะครับติด GPS แล้วก็ ไม่ทราบสาเหตุว่า ยังไงก็คือไปตกมานะครับ โดยที่ผมไม่รู้สาเหตุนะครับ ก็คือ ลูกค้าก็ บอกก็คือไปตกมานะครับ ประมาณนั้น ลำนี้นะครับสิ่งที่ผมทำเลยนะครับ สิ่งที่ผมทำเลยเนี่ย ก็จะมีเปลี่ยนกล่องนะครับ เป็นกล่อง BeastX ตัวเดิม นะครับ เป็นกล่อง BeastX เวอร์ชัน3นะครับ กล่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแค่เวอร์ชัน5นะครับเวอร์ชัน5เวอร์ชัน4อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เวอร์ชัน3เนี่ย ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ จะต้องหามือสองเอานะฮะ อาการบินก็ไม่ต้องบอกนะครับ ก็คือบินดีแน่นอนนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ ผมเคยเล่นอยู่ผมเอามาบินแบบเป็น 3D ด้วยนะครับ กับJR Forza นะครับกับ JR Forza อ่ะเดี๋ยวมาบอกรายละเอียดเลยดีกว่า ลำนี้นะครับ Spindle Main Shaft ไม่ได้เปลี่ยนไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ blade นะครับ blade เป็น 360 นะครับของ Talot นะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมี main gear ลูกค้าให้มานะครับให้มาเองผมไม่ได้ไปสั่งซื้อที่ไหนนะครับเป็น main gear ของ GAUI นะครับ main gear ของ GAUI กับ main gear X360 เนี่ยจะใช้ด้วยกันได้นะครับแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ว่าเนื้อของพลาสติกเนี่ย นะครับถ้าเป็นของ GAUI แท้ๆเลยเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแข็ง แต่ของ X360 เนี่ยเอามาใส่ได้ไหมได้นะครับเอามาใส่ได้ใช้ด้วยกันได้นะครับมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนก็คือมี arm servo นะครับ arm servo ที่หักไป2ตัวแล้วก็มีหูลิงก์หายไปข้างหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็ดูไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับก็มาดูอีกทีอ๋อหูลิงก์หายนะครับก็เลยหาใส่ให้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ arm เปลี่ยนใหม่ทั้ง3ตัวเลยนะครับเป็นของ KST นะครับผมพอดีผมมีเก็บไว้เยอะแยะอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาใส่ให้ลูกค้านะครับแต่ก็คิดเงินไปนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ มี ball link หายไปตัวหนึ่งก็ใส่ให้ด้วย แล้วก็เซตปรับตั้งค่าบินเรียบร้อยนะครับแต่ว่าบิน hop ในช่วงเวลาตอนกลางคืนของเมื่อวานนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวบอกชุดไฟ มอเตอร์นะครับเป็นของ GAUI นะฮะตัวนี้ เป็นของ GAUI นะครับรู้สึกว่าจะอยู่ที่ กี่ kV เนี่ย 1,800 kV มั้งเพราะว่า6เซลล์เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,750 ถึง 1,800 kV นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าไอ้ทำไมพอมันลำใหญ่ขึ้นแต่ทำไม kV มันน้อยลงนะครับหลายคนสงสัยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย บอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ servo ยกพีทเป็นของ KST 215 Speed Hobby Wing Platinum 50 แอมป์ นะครับ50 แอมป์อันนี้ก็เป็นตัวเก่านะครับแต่ก็ใช้ได้นะครับ กล่อง ก็ BeastX เวอร์ชัน3นะครับ servo กันหางก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นของอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเนี้ย เป็นตัวเล็กนะครับเป็นตัวเล็กไม่ได้เป็นตัวใหญ่ นะครับ ก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับส่วนหางก็รู้สึกว่าจะมีรอยบุบตรงนี้นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เล่นได้ก่อน บูมกับ ตัวนี้กับของ X3 ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ใบหางก็ลูกค้าก็ให้มานะครับเดี๋ยวไปดูอาการบินกันเลยดีกว่านะฮะผมจะบินแบบเป็น hop เดินทางไม่ได้ 3D นะครับเพราะว่าวิทยุเป็น FlySky i6X นะครับ ก็ลูกค้าเอาไปแค่บิน hop เดินทางแล้วผมเซตเป็นแค่ hop เดินทางนะครับไปรับชมได้เลยครับ วันนี้ต้องประทานโทษจริงๆนะฮะลืมหยิบหมวกมานะครับที่หมวกที่จะเอาไว้เหน็บกับกล้องของผมนะครับเวลาที่ผมถ่ายคลิปเวลาบิน ลืมหยิบมา เปิดวิทยุเสียบแบตนะครับ แนะนำให้ท่านผู้ชมเอานี้ลงก่อนนะครับ เพราะว่าป้องกันนะครับเซตตัวเสร็จแล้วนะครับจึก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  แล้วเราก็เอาฮอไปวางได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะบินแบบว่า ยืนแล้วก็ให้กล้องถ่ายผมนะครับ ไม่ได้เอาหมวกมานะครับ โหตรงนี้ แดดมันเข้าหน้านะฮะเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่านะฮะ ทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ร้อน ทางนี้ดีกว่านะฮะท่านผู้ชมจะได้เห็นเฮ้ยไป ไล่เจ้าที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผม ขอแก้แท็กแตกนิดนึงนะครับ ผมบินขึ้นมาแล้วเห็นแท็กแตกนะฮะเดี๋ยวจะต้องแก้เดี๋ยวแก้กันสดๆแบบให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะ ว่าผมทำยังไงนะครับ วิธีการแค่แก้แท็กแตกนะฮะ แบบว่าลูกทุ่งเลยนะแบบว่าแบบแก้แบบลูกทุ่งเลย ไม่มีที่วางฮอก็อย่างเงี้ยแหละนะฮะก็เล็งเอาแบบนี้ ดูความเอียงของเบสนะครับ รู้สึกว่าจะต้องปรับตัวนี้ลง โหไม่ได้เอาครีมปลดลิงก์มาด้วย ผมไม่ได้เอาครีมปลดลิงก์มาด้วยนะ เอามืองัดเอาก็ได้เอาเล็บงัดเอา ข้างนี้นะผมปลดออก เดี๋ยวหาตำหนิก่อน โอเคอันนี้ไม่มีรอยนะ ผมจะหมุนเข้าไปรอบนึงแล้วกันแล้วก็ลองบินดู ข้างที่ไม่มีรอยผมสังเกตตรงนี้ มันจะมีรอยนิดนึงนะครับแล้วก็ข้างนี้ไม่มีรอยผมจะจำว่าข้างที่มันไม่มีรอยเนี่ยผมหมุนเข้าไปรอบนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าแท็กมันจะหายแตกไหมฮะ โอ้พอดีเป๊ะเลย หายแท็กหายแตกแล้วนะฮะ แท็กหายแตกแล้วเมื่อกี้แท็กแตกเป็น2เส้นเลยนะครับ ตอนนี้แท็กหายแตกแล้วเป็นเส้นเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวเดินทางนะครับเดินทาง จะดูว่าหมุนอยู่ในแกนไหมทำให้ดูนะครับเนี่ยครับหมุนอยู่ในแกนเลยนะ หลุดกล้องไปหน่อยนะฮะหลุดกล้อง หางไวมากนะครับ <laughs> หางไวแต่ก็ ค่อยๆโยก rudder เอานะฮะ เมื่อกี้ผมโยกจนสุดนะครับ นิ่งมากเลยนะครับ แบตเตอรี่รู้สึกว่าจะเริ่มบวมแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะฮะ ก็บินได้นะครับลูกค้าเอาไปบินแค่ hop เดินทางนะครับผมก็จะรีวิวบินประมาณนี้นะครับส่วนลูกค้าจะไปบินยังไงอะไรไงก็ลูกค้าไปบินเอาเองนะครับผมก็ test กับอาการบินให้เรียบร้อยนะครับก็คือ เดินหน้าถอยหลังก็คืออาการก็จะช้าๆนะครับแต่ว่าหางนี่คือก็อยู่ที่นิ้วของเรานะครับเราโยก rudder ไปมาเนี่ยก็คือ ถ้าโยกจนสุดมันก็จะหมุนฟุบฟุบหมุนไวเลยนะครับแต่ถ้าเรายกนิดเดียวก็ มันก็จะค่อยๆหันนะครับสำหรับ อาการหางนะครับแต่ส่วน aileron กับ elevator pitch อะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะครับใช้ได้นะครับสำหรับลำนี้ นะครับก็เสร็จสิ้นวิธีเล่นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดึงแบต ออกนะครับแบบนี้แล้วก็ปิดวิทยุนะครับ ปึ๊บก็เป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งงานแบบนี้นะครับลืม canopy มานะครับ canopy ลูกค้าอุตส่าห์ให้มานะครับวันนี้เลยไม่ได้เอามาบินรีวิวรีบมากนะครับเมื่อเช้านะครับเพราะว่าตื่นปกติผมจะตื่นประมาณตี 5กว่าๆแล้วก็จะเตรียมของเตรียมอะไรวันนี้ผมตื่น6 โมงกว่านะครับออกจะออกมาก็7 โมงเกือบ8 โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับลำนี้นะฮะ โอเคก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ กับ Servo Turbo Pro นะครับเฟืองเหล็กนะครับตัวละ80 บาทนะครับใครสนใจจะเอาไปใส่เครื่องบินปีกใส่เฮลิคอปเตอร์ ได้นะครับในราคาตัวละ80 บาทเองนะครับถูกมากๆนะครับแล้วก็คุณภาพก็โอเคเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับใส่ฮอ ของผมดูบ้างนะครับก็มี Talon อยู่ลำนึงแหละทำเป็น Talon Sport ตอนนี้มี2ตัวเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะต้องสั่งเข้ามานะครับพอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือของหมดนะครับตอนนี้ของเข้ามาแล้วนะครับก็มีคนสั่งมาเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ สั่งซื้อนะครับ จะได้มี รายได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับค่าขนมค่าอะไรของผมนะ <laughs> นะฮะช่วงนี้ก็ เดี๋ยวไม่แน่นะเดี๋ยวผมอาจจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไป ดูอะไรแบบอย่างอื่นบ้างนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็คืองานไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ งานไม่ค่อยจะมีแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปทำคอนเทนต์แบบอื่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันของช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็คือ อะไรที่เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจน่าสนใจนะครับ นอกจาก RC มีอย่างอื่นอีกนะครับก็ยังไงก็ติดตามรับชม <coughs> นะครับ ก็ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ ไม่ได้เจอเพื่อนๆหลายวันเลยก็คิดถึงนะฮะ เนี่ยมาตั้งกล้องทำคลิปแบบเนี้ยก็ ช่วงเมื่อก่อนจะทำแบบทุกวัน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 นะครับแต่ช่วงนี้ก็ 2-3 วันทำที 2-3 วันบางทีก็หายไป3 หรือ 4 วันก็มาทำคลิปให้ดูกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะหายไปนานหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับ งานเยอะนะครับบางทีก็กลับบ้านเย็นมั่งมืดมั่งก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ